เหนียงเยอะมากนะฮะดูดไขมันหรือฉีดแฟตดีกว่ากันนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆดีทั้งคู่นะแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะฮะถ้าคนไข้ที่เหนียงแต่ว่าไงก็ตามถ้าคนไข้ที่แบบเหนียงเยอะๆนะเป็นก้อนใหญ่ๆเลย อันนี้หมอแนะนำดูดออกไปเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าการดูดไขมันมันคือการเอาไขมันออกไปเลยนะพอมันเอาไขมันออกไปเลยแน่นอนการสะสมใหม่ก็ยากขึ้นนะฮะแล้วก็เห็นผลชัดชัวร์แน่นอนนะฮะว่ายังไงมันก็เล็กลงแน่นอนเพราะเราเอาไขมันออกไปจังๆเลยนะฮะส่วนการฉีดแฟตแน่นอนมันมีหลายสารเหมือนกันนะสารของการฉีดแฟตเนี่ยมีตั้งแต่ทำให้เซลล์ไขมันแค่ตัวเล็กลงเฉยๆหรือทำให้ตัวเซลล์ไขมันแตกหรือตายไปเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมักทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยตัวเล็กลงเฉยๆแน่นอนพอมันก็จะเห็นผลแค่ในช่วงแรกแล้วก็ถ้าเกิดมันมีการผ่านระยะเวลาผ่านไปหรือน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยพวกนี้มันก็จะมีการโตกลับมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการฉีดแฟตเนี่ยมันจะสามารถลดไขมันได้ปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น